สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับคำว่านางงามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเอื้อจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการถ่าย portrait ของนางงามทั้ง 2 เวทีนะครับ ตอนนี้คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็คือหน้าขาวๆเลยนะครับ รีบอัดก่อนเพราะตอนนี้เราตื่นสายนะครับ การถ่าย portrait ครั้งนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับทุกคนทั้ง 2 เวทีคือน้องสปายนะครับเมซูป้านะครับ อีกหนึ่งเวทีก็คือน้องป๊อปนะครับ เวที Miss Healthy ที่เป็นเวทีใหญ่ทั้ง 2 เวทีเลยนะครับ ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำ portrait ครั้งนี้กันครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสตูดิโอของเราแล้วนะครับ พี่อ้ำแต่งหน้านะครับ มาแต่งหน้าน้องป๊อปก่อนนะครับ แล้วก็นี่น้องสปาย แล้วก็น้องปอยนะครับ จะลงเวทีไหนรอดูเลยนะครับ อันนี้พี่เอฟมาคอยคุมทุกอย่างนะครับ วันนี้
มีคนแคปหนูแล้วก็ทักมาเอ้ยเห็นเธอในคลิปด้วย
อุ้ยเอาอีกแล้วได้อีกแล้วเหรอตอนนี้ช่างผมนะครับพี่มะตูมยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะด่าทีเดียวนะครับทุกคนตอนนี้นะครับน้องมะตูมมาถึงแล้วนะครับ นัดบ่ายโมงนะครับ แต่มะตูมมาถึงบ่าย 3 โมงนะครับ ตอนนี้นะครับพี่มะตูมนะครับมาช้ามากนะครับ นานมากที่ไม่ได้เจอพี่มะตูมในคลิปนะครับ ขอบคุณพี่มะตูมมากนะครับที่เสียสละเวลามา ได้ผมต่อนะครับฝาแฝดตูมป๊อป
ปล่อย
อุ้ยแรงมาก
ดี
อุ้ยอันนี้คือลุคแรกนะครับ เสื้อกองนะครับ เป็นชิลๆเหมือนดาราสบายๆ นะครับหลังจากที่แต่งป๊อปนะครับก็สลับมาแต่งหน้าสปายนะครับวันนี้นะครับหลายๆลุค มาดูพี่อ้ำเขาจะแต่งเปลี่ยนกี่ลุคน่าจะ70กว่าลุคนะครับวันนี้
แต่พี่อ้ำเป็นล็อกนะคะ
อุ้ยพี่อ้ำบอกพี่อ้ำเป็นลับนะครับย้ำอีกครั้งเดี๋ยวขึ้น IG ตรงนี้ได้เลยนะครับพี่อ้ำบอกว่าแห้งมากตอนนี้นะครับใครสนใจทัก direct พี่อ้ำมาได้เลยนะครับลุคนะครับพี่อ้ำแห้งมากนะครับหรือใครที่เคยแบบคุยกับพี่อ้ำมาทักมาบอกพี่เอื้อได้เลยนะครับอะไรนะ
อย่าเม้นนะ
อย่าเม้นเม้นเลยทักกันเม้นเลยนะครับทุกคน ใครสปายอยากชอบสปายก็ทักมาได้นะครับอุ้ยมีแฟนแล้วเหรอ อุ้ยหัวเราะ อันนี้อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นแบบสาวเท่ๆนะครับป่ะหน้าเซ็ต
หล่อเท่
เพราะมึงหล่ออยู่แล้วเพราะมีปล่อยด้วยยังไงก็หล่อป่ะเจออีกหนึ่งเซตนะครับ เอาไหนลองดิปล่อยเอาดิ
ก็เป็นกาก้าไง
เออ ตอนนี้เราไปดูสปายกันต่อนะครับทุกคนทิ้งป๊อปไว้กับน้องๆนะครับแล้วก็จะไปจัดแจงสปายเปลี่ยนชุดนะครับตอนนี้วิ่งกันมากเลยครับเพราะว่าหลายชุดมากนะครับทุกคนต่อไปนะครับเป็นลุคน้องสปายสักทีหนึ่งนะครับตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายสักทีหนึ่งต่อไปน้องป๊อปนะครับกำลังอุ้ยชุดว่ายน้ำก็กินอยู่
ชุดดำน้ำ
ชุดดำน้ำชุดว่ายน้ำก็ยังจะกินอยู่
พี่ว่าหนูไม่กินข้าวเลยนะวันนี้
ดีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำนะครับของน้องป๊อปนะครับแบบฟาร่าเป็นอะไรอ่ะฟาร่าใหญ่มากหันมาดิหันมาดิ โอ้ โห
ใหญ่มาก
จงอางห่วงไข่อันนี้เขาเรียกจงอางห่วงไข่นะครับนี่
ใส่วิกผมซอยได้ปะ
อุ๊ยทำไมสวยขนาดนั้นนะ สวยมาก
ไม่ใช่อันเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นวิกนะเพราะว่าเดี๋ยว
อะไรอ๋อดึงออกปึ้งเพราะเห็นเขาดึงกันเยอะปีนี้
กระชากออก ใช่ กระชากออก
อ่ะรอดูนะครับ
เหรอ
จ้า
จ้ะ
อะไรอะเรื่องอะไรกันหรอ
ใจเลย
เขาเจ็บแล้วบางคนเขาไม่ค่อยจำ
เรื่องแบบผู้ชายอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนคือควาย
อุ้ยแรงมากเลยเอฟ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไป ว่า
ตัดผมก็ไม่ได้ช่วย
อุ้ย
กูไม่ได้ตัดผมตัดผมของกูเอง
อุ้ยเอาแล้ว อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ก็คือประมาณว่าถ้าตัดผมคือหนีรักอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่คือเข้าใจไหมว่า
อยากได้เก้ง
ไม่ใช่คือเนี่ยตัดผมสิเธอกินได้แน่นอนเธอหาแฟนได้แน่นอน
เออ
มันไม่ใช่คำตอบปล่อยเป็นไงล่ะมันไม่ใช่คำตอบ
เอ้ย อุ้ยแรงมาก
ใช่กลับมารักตัวเองเถอะปอย
ปล่อยมีอะไรอยากจะพูดกับป๊อปต่อไหม
เชียงใหม่
โอ้ยเชียงใหม่คืออะไร
ชายเมียงไง
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เหมือนแบบมันไปไม่ได้แล้วอ่ะมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
หนูพูดไปก็หาว่าหนูแก้ตัว
คือตอนนี้น้องๆคือทะเลาะกันแล้วนะครับ ทุกคนมาถ่ายงานแต่ว่า
ไม่ได้ทะเลาะเอื้อแบบเราอยากเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเข้าใจปะล่ะ
อุ้ย
เอาน้ำร้อนมาก่อน
อุ้ย
อาบน้ำร้อนมาก่อน
โอ๊ ย
ตอนนี้สปายพร้อมแล้วนะครับ
สบายบอกเลยว่าคุยอะไรกันวะ
เอ อ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอ่ะปะต่อไปชุดว่ายน้ำน้องสปายจ้า ปล่อยพร้อมหรือยังหรือจะยังจะท้อใจหรือยังเศร้าอยู่
เดี๋ยวไปเป็น ranking
ไปต่อปล่อยเรายังมีหน้าที่ทำงานที่ดี
ไป ต่อไม่สะดุด
เออ
เรื่องผู้ชายกูไม่มีโยน
แต่งได้นะ
เออ ต่อไปก็จะเป็นชุดราตรีนะครับ นี่ลุกขึ้นหน่อยชุดนี้นะครับ ชุดสวยๆ ชุดนี้จากห้องเสื้อมหาราณีนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้นะครับตื่นดึงตึงขอบคุณนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปถ่าย
ขอบคุณนะคะ
portrait ชุดอุ้ยสวยมาก ทำอะไร
ถ่ายรูปก่อน
<laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับลุคสุดท้ายของเราหันมา น้องป๊อปสปายอยู่ไหนอะ
กำลังเดินมาค่ะ
อ่ะมาเป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้องป๊อป
ก็วันนี้นะคะถ่ายไปทั้งหมด4เซตนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ
เราพี่ป๊อปลงเวทีอะไรครับเดี๋ยวบอกเขาหน่อยว่าลงเวทีอะไรยังไง
Miss Healthy Thailand
เออได้อันนี้มึงได้เลยเอาเป็นเวทีเกี่ยวกับอะไรเอาบอกเขาหน่อยเผื่อคนอื่นยังไม่รู้จัก
ค่ะ โอเคนะคะ Miss Healthy Thailand นะคะ จัดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ 2022 ปีนี้นะคะ จัดขึ้นที่เชียงใหม่โดยมูลนิธิ M+ ขอกินน้ำแป๊บนึงเพื่อ
เอออ่ะมึงนี่มันสุดๆอุ้ยคอแห้งแล้ว
ขอรู้สึกคอแห้งๆเลย
ไหนบอกเขาหน่อยว่าซิว่า Miss Healthy มันคืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้จัก
ค่ะ Miss Healthy Thailand 2022 ปีนี้นะคะ ก็เป็นเวทีการประกวดนะคะของ
สาวประเภทสองอีป๊อป อ่ะพี่สปายลองบอกหน่อยว่าเข้ามาในบ้านนางงามขี้เมาได้ไงเพราะว่ามีคนถามเยอะมาก
ก็ตอนแรกเลยนะคะ เราก็ดูก่อนทำการบ้านว่าบ้านนางงามขี้เมาเนี่ยชอบนางงามแบบไหนประมาณไหนเราพอจะเข้าไปในบ้านเขาได้หรือเปล่าพอเราดูเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาดูตัวเอง
อ่า อ่า
พอดูตัวเองเสร็จก็เลยวางแผนเลยค่ะว่า ถ้าเราจะเข้ามาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเราต้องเข้าหาทางไหน
เออ
ใช่แต่
สรุปเขาหาทุกคนเลย
ไม่สบายอะที่พี่เอ็มเลือกมาคือไลฟ์สด
สรุป ใช่
ไปคอมเมน
เออ
ใช่คือว่าหนูก็ฟอลไปที่พี่ป๊อยพี่เอื้อพี่เอมฟ
ต์
อ่า
อสามคนนี้ก่อน
อ่า
เราก็ติดตามดูว่าเขาจะไลฟ์เมื่อไหร่เขาจะชอบลงรูปเมื่อไหร่เราก็เริ่มจากตอนแรกก็ชอบไปกดไลค์รูปเขาดึกๆก่อนเพราะว่าคิดว่า
อ่า อ่า อ่าพอรู้ <laughs> อ่า
เฮ้ยใครมันมากดไลค์เวลานี้ใช่แล้วก็เอ๊ะไปกดไลค์รูปตอนกลางคืนแล้วก็ยังไม่สนใจ
เห็นตอนกลางคืนพอดีอะไรอย่างงี้เออ <laughs>
ก็ยังไม่สนใจแล้วทำยังไงล่ะ พี่เอื้อก็ไลฟ์พี่เอมก็ไลฟ์ ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วเราก็เข้าไปดูก็ลองทักไปบ้างเขาก็ไม่สนใจ
เออ
จนครั้งล่าสุดครั้งสุดท้าย
อ่า
มีน่าจะเป็นแฟนคลับนางงามของที่บ้านนั่นแหละค่ะเขาคุยกันเรื่องนางงามอยู่พอดี
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยตัดสินใจ พิมพ์ไปเลยค่ะ
อ่า
ขอใบสมัครเข้าบ้านนางงามขี้เมา
อ่า
แล้วก็ไปกรี๊ดใส่หมอนแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เอพูดว่าอะไรต่อ
แล้วอะไรแล้วพี่เอ็มพูดว่าไม่พี่เอ็มเขาพูด
แล้วก็ไดเรกมาหาพี่
ว่า
ว่าอุ๊ยอีนี่โปรไฟล์มันสวยจัง
ใช่ ใช
เออ
แล้วก็บอกว่า
่
แล้วให้พี่เปิดมาดูหน่อย
เอื้อเปิดดูดิ
ใช่แล้วก็ถามแต่ตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยสูงแค่180อยู่แต่จริงๆแล้วว่าสูง183นะคะ
สิ โอ้โห
ใช่สูง183แล้วก็บอกพี่เอ็มไปว่าสูง180พอพี่เอ็มเปิดดูเท่านั้นแหละก็บอกเอออีนี่มันใครแล้วเน็ตก็บล็อกไปเลย
<laughs> เออ จากนั้นนะครับแล้วน้องเอื้อก็บอกให้น้องเนี่ยส่งโปรไฟล์มาซิว่าอะไรยังไงรูปไม่นั่นสุด
อ๋ออ๋อหนูเล่าขาดไปอีกหน่อยนึง
เออ
คือที่บ้านวันที่พี่เอมไลฟ์อะที่บ้านอะไหว้พ่อแก่
อ่า เออสายมู
<laughs> ก็เลยมูบอก
เออ
ให้พ่อมาเคาะหัวให้แล้วตอนที่พ่อเคาะหัวก็เลยอธิษฐานว่าขอให้บ้านนางงามขี้เมาอะรับเราด้วยเถิดแบบให้รับให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราอะอยากประกวดแล้ว
เออ เออ เออ
แล้วพอมาตอนเย็นเท่านั้นแหละเห็นผลเลย
เอ้ยสายมู
ฉันต้องไปให้พ่อแก่เขาอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าจะเอามง
เออ อ่ะนะครับใครที่มีโอกาสนะครับพร้อมที่ใครว่าใครที่อยากมีโอกาสก็ลองส่งโปรไฟล์มาได้
ใช
โอ้ขอบคุณ
ถ้าคน่ไม่ถ้าคนไหน
<laughs>
ถูกใจอ่ะอาจจะถ้าชะตาต้องกันอาจจะได้มาอยู่ด้วยกันก็ได
อาจจะมี
้
อ่า
บุญร่วมกัน
ใช
ตอน่นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องสปายด้วยนะครับกำลังประกวดมิสซูป้าขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เอามงมาฝากบ้านเรานะครับโอเคครับบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้วนะครับกลับมาถึงบ้านกันนะครับวันนี้ก็ลุยกันอย่างเต็มที่นะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจน้องๆนะครับถึงแม้เวลาการประกวดจะเวลาการเตรียมตัวการประกวดจะน้อยนะครับเราก็ทำให้เต็มที่นะครับอยากให้ทุกคนช่วย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากกำลังใจย้ำๆเป็นกำลังใจเพราะว่ากำลังใจนี่มันสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาจุดที่ทุกคนเนี่ยติหรือชมมานะครับมาแก้ไขเพื่อให้ตัวนางงามดีแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถติแล้วก็สามารถชมบ้านเราได้เต็มที่เลยนะครับเราไม่เคยว่านะครับแล้วก็เราจะเอามาปรับแก้เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับวันนี้บ๊ายบายครับ